สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sweet Tarot กันนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ทางเราก็อยากจะมารีวิวไพ่นะคะ Tarot of the Divine ซึ่งเป็นสำรับที่ช่วงนี้คนพูดถึงกันมากเลยนะคะ ก็คาดว่าหลายๆคนก็คงมีแล้วนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบเทพเจ้านะคะ เขาบอกว่า inspired by deities, folklores and fairy tales นะคะ from around the world ก็คือ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกเทพเจ้า แล้วก็พวกนิทานพื้นบ้านนะคะ พวกวรรณกรรมนิทาน เรื่องเล่าปรัมปราจากทั่วโลกเลยนะคะ ก็ เล็งมาเหมือนกันนะคะ เล็งมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็อดใจไม่ไหวนะคะ โดนป้ายยามา นี่นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้อินกับเทพเจ้าเทพีนะคะ เลยสำหรับที่ซื้อช่วงนี้เลยจะเป็นแนวนี้นะคะ อย่างที่เพิ่งรีวิว Legendary Ladies Goddess Deck ไปนะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าสำรับนู้นจะเป็น ผู้หญิง ทั้งหมดนะคะ เป็นเทพีผู้หญิงทั้งหมด แต่ว่าสำหรับก็จะมีปนกันนะคะ แล้วก็จะมีโฟกลอร์ด้วยนะคะ สังเกตว่าคู่มือนะคะกับรูปภาพเขาจะคล้ายๆกันมากนะคะ เป็นแนวเดียวกัน เปิดกล่องมากล่องจะเป็นฝาแบบนี้นะคะ ก็เปิดมาก็จะเป็นคู่มือเล่มเล็กนะคะ สีสีทำให้น่าอ่านอีกแล้วนะคะ ชอบตรงนี้แล้วเขาก็จะมีเรื่องราวนะคะ บอกให้เรา แต่ละใบนะคะ แล้วก็จะบอกลักษณะการใช้สเปรย์เหมือนกันนะคะ นี่ปึ๊บปึ๊บ สวยงามนะคะ ก็จะบอกสตอแต่ละใบนะคะ แม้แต่ว่า Minor Arcana เขาก็จะมี เรื่องราวของเขานะคะ อย่างตรงนี้ Seven of Swords นะคะ ก็ตัว หมาป่านะคะ เขาก็บอกว่า Pacific Northwest นะคะ Origin มาจากตรงไหนนะคะ Salish Legend นะคะ ก็ เขาก็จะมีอธิบายเรื่องราวนะคะ มีอะไรน่าสนใจนะคะ เยอะแยะนะคะ อย่าง อันนี้น่าจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ Ace of Coins นะคะ ประมาณนี้นะคะ น่าสนใจมากๆ ก็คิดว่าคงมีคนรีวิวไปเยอะแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาให้ดูหน้าไพ่เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ เผื่อจะมีคนรำคาญเนาะ <laughs> ก็ตรงนี้นะคะ ข้างหลัง กล่องก็เป็นแบบนี้โดย Clarkson Potter Publishers นะคะ นี่ ส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ พลาสติก หุ้มไว้นะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันนะคะ The Fool The Moon ตรงนี้เป็น ภาพหน้ากล่องเลยนะคะ Ace of Cups นี่กิลกาเมสนะคะ โอเคก็ครบถ้วนนะคะ 78 ใบ สวยมากเลยนะคะ มันก็ สีสดอะค่ะแล้วก็ภาพก็น่ารักนะคะ เข้าใจง่ายกระดาษก็ดีนะคะ กระดาษเขาไม่รู้มองเห็นไหมมันจะมีความแบบเหมือนแคนวาสนิดนึงนะคะ มันจะแบบ มีลายๆตรงนี้นะคะ ก็จะด้านๆนะคะ ชอบแล้วก็ขนาดก็กำลังโอเค กระดาษก็ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปนะคะ สับได้โอเคทีเดียวแล้วก็แต่เขาค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะพอดียังไม่ได้สับเลยนะคะ เพิ่งได้มานะคะ ยังไม่ได้ลองใช้เลย ก็เลยยังไม่กล้าจะสับให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปสับตอนที่จะใช้จริงๆ แต่ว่าเห็นว่าเขาจะแข็งกว่า Legendary นิดนึงนะคะ เขาจะแข็งกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะสับง่ายกว่านะคะ ตัวนี้จะแข็งกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะคะ ก็โอเคเลย นะคะ ก็คิดว่าหลายคนก็คงมีแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางได้นะคะ ดูหน้าไพ่ว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ จะรีวิวอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ฝาก subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ